สวัสดีครับ วันนี้พบกับ รายการอัศริงอัศริเก นะครับโอ้ ผมจะมา cast เกม Minecraft นะครับ มันทำไมมันขึ้นอะไรครับ โอ้ไม่ต้องไปสนใจมันครับ เล่นไปเลยครับ เดี๋ยวผมสร้างอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ตอนนี้ กำลัง ทำไมต้องสร้างรูปปั้นนาเบะยักษ์ล่ะครับ สิริมงคลเหรอครับ โอ้โคตรสิริมงคลเลยนะครับ ลองสร้างดูก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับผมสามารถสิ่งของได้ เฮ้ยคุณอเล็กทำไมมันขึ้นอย่างนี้อ่ะแบบมันแมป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 เงี้ยเป็นที่โปรแกรมว่าอะไรมันเปล่า เป็นแบบ เดี๋ยวคุณผมโพสต์ลง YouTube แล้วคุณไปดูเองก็แล้วกันนะ กด